นะครับผมวันนี้เราอยู่ใน คัมภีร์ดาบพิฆาตอสูร อี พี สอง ก็ครั้งนี้ผมจะมารวม เอ่อของคามาโดะทันจูโร่หรือพ่อทันจิโร่อะไรเออ ในความยาวแค่ประมาณ สองถึงสาม นาทีพอแล้วเพราะกูขี้เกียจอันนี้นะก็มาตอนเออให้ดูข้อมูลกับประวัตินะครับผมก็ถ้าเรื่องจมูกเนี่ยของตระกูลคามาโดะก็คือถ้าจมูกกับหัวก็คือหัวถ้าถ้าแบบแข็งแกร่งทางหัวก็มาจากแม่ทันจิโร่นะแล้วถ้ามาจากแบบการไอ้นะการกลิ่นแบบการดมจมูกก็มาจากพ่อทันจิโร่หรือทันจิโร่แต่แม่ทันจิโร่จับชื่อไม่ได้ <laughs> โคตรเศร้าเลย นะครับผมก็ ทันจิโร่เคยอันนี้นะผมตอนถ้าที่ทันเดี๋ยวผมขอไอ้ ข้ามไปคำว่าทันจิโร่เคยไปก่อนแล้วกันนะก็คืออันนี้ผมคุณน่าน่าจะยังคุณน่าจะรู้แล้วแหละว่า อันนี้ผมเมื่อตอนแบบพ่อเออพ่อทันจิโร่หรือทันจิโร่แบบเป็นหนุ่มๆเลย ก็คือแบบเคยระวังมิโนคามิคามุระตั้งแต่แบบอันเนี้ยค่ำยันเช้าก็คือ เกือบตาย <laughs> เกือบตายอ่ะก็คือที่พ่อทันจิโร่มันเกือบตายเพราะง่ายๆนะครับผมก็คือตอนนั้นยังแบบ อันนี้ยังไงแบบยังแบบลมปราณเนี่ยแบบยังไม่สงบนิ่งนะก็แบบ ยังแบบ ควบคุมลมปราณตัวเองไม่ได้แต่พอแบบควบคุมลมปราณได้ทุกอย่างมันจะรื่นไหลหมดเลย อะนะก็อันนี้พ่อทันจิโร่นะผมเคยโชว์ของดีมาแล้วนะผม ก็คือพ่อทันจิโร่แล้วผมดูว่ามีหมีตัวนึงนะผมคือตัวแม่งใหญ่ใหญ่เท่าบ้านทันจิโร่เลยแม่งโคตรสยองอะไอ้สัส <laughs> ก็คืออันนี้ทันจิโร่ก็ได้ปลุกทันจิโร่เฮ้ยทันจิโร่เดี๋ยวพ่อจะโชว์อะไรให้ดูนะแล้วขวานเราพ่อทันจิโร่นะไอ้พ่อทันจิโร่เฮียแล้วเท่าพ่อทันจิโร่ก็ได้มานะผมกับขวานโง่ๆนะครับผมก็คือขวานโง่ๆจริงอะขวานแบบติดด้ามไม้อะนะผมก็คือแบบมองหน้าหมีได้แป๊บนึงแล้วแบบคงคิดแบบตัวแค่นี้มันเคยชนะได้ แล้วพ่อทันจิโร่ก็ได้พุ่งไปแล้วใช้โซนะผม บวกกับอันนี้ผมความความเร็วของฟันประกายแสงนะผมฟันคอหมีขาด นะผม แล้วเหมือนที่ผมได้ยินมาทันจิโร่ทันจิโร่น่าจะตายตั้งแต่ตอนนั้นปะ ใช่ปะ ไม่ใช่หรอมั้งอืมที่ผมได้ยินมาเขาบอกก็ตายตอนนั้นกันนะกูไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันนะ ก็คือกูกูไปนั่งอ่านมาเขาบอกว่าตายตอนที่มันฆ่าหมีอ่ะเออคือฆ่าหมีเสร็จมันตายต่อถ้าใครรู้ก็เม้นให้กูหน่อยนะเพราะกูไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันนะครับผมแล้วก็นะครับผมทันจิโร่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับผมที่สามารถใช้ ปานตะวันได้นะผมแล้วผมเชื่อแน่นอนว่าถ้าทันจิโร่ จับดาบนิจิรินอ่ะผมว่าดาบมันเป็นสีแดงอ่ะ ก็จบเออข้อมูลไปแค่นี้ผมส่วนความสามารถนะเหรอก็ ถ้าเรื่องดาบผมให้ เอส เอส อ่ะถ้าเรื่องปานผมให้ เอส เอส บวกเลยอ่ะ แล้วถ้าเรื่องดาบแบบดาบนิจิรินอ่ะผมให้ เอส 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 เลย ส่วนความเร็วผมให้ประมาณ เอส เอส พอแล้วนะความแข็งแกร่งผมให้ S พอ แล้วก็ ไอ คิว ผมให้ประมาณ X บวกพอ อ่ะ แล้วก็แบบลมปราณผมให้ S S S บวกเลยนะผมก็คลิปนี้ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรนะผมก็เดี๋ยวคือกูไม่รู้อะว่ากูควรทำคลิปอะไรต่อก็คือกูมาทำไอ้อันนี้บอร์ดของพ่อทันจิโร่นะ เดี๋ยวแม่ทันจิโร่ก็จะอยู่ท้ายๆเลยนะ เออตัวละครในเรื่องเชี่ยนี่แม่งเยอะซะด้วย แล้ว spoil ตัวต่อไปก่อน เป็นตัวละครหญิง แต่ไม่ใช่แม่ทันจิโร่ โอเค ก็จากลาไปก่อนนะครับผม บาย ไม่ต้องถามนะว่าทำไมไอคลิปเชี่ยเนี่ย ภาพประกอบมันไม่มีของพ่อทันจิโร่หรือทันจิโร่แหละจำไว้กูหารูปไปเจอถ้าแม่งคือวอลเปเปอร์ของเอาง่ายถ้าเป็นรูปทันจิโร่งงๆจงจำไว้ซะว่ากูหารูปพ่อมันไม่เจอ